สวัสดีครับพบกับผม Slot Jackpot Channel นะครับผมและตอนนี้ผมอยู่ที่เว็บของ Joker Gaming นะครับและเกมที่ผมจะไปเล่นในวันนี้ก็คือเกม Roma นะครับผม มาเล่น Roma ต้อนรับปีใหม่กันนะครับผม Happy New Year 2021 ครับผม ดูซิปีนี้เปิดปีมาจะเป็นยังไงผมมีทุนอยู่ที่200นะครับ จะ bet ไป15 บาทเลยนะครับผม ไป เปิดหัว Roma นะครับผม สวย ไม่ได้ไหลเลย ผมจะเล่นกำไร500เหมือนเดิมนะครับผมมาดูกันว่า ปีใหม่แล้ว เรา จะบวก หรือเปล่านะครับผม ขวานไม่ลงนะ โอเคดอกนี้ องุ่นน่าจะโดนอีก เสียดาย ใจกัน มาลงทำไมช่อง3น่ะ อ่ะ หายไปเลยทีนี้ โหสวยอะเนี่ย สวยจัดจัด แจกันได้ไหมนะ ไม่ได้หรอ95อีกแล้วโอ้โห เอาว่ะ เปิดต้นปีมาสวยจัด โลมาโอ้โหได้แจกัน โลไม่ลง ถ้าลงมันจะได้เป็นไรเนี่ย โอ้โห โคตรสวย ต่อดิ โหบิ๊กวินเลยอะสวยจัดจัด โอ้โหขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ200ขาดอีก200องุ่น อ่ะ ไม่ได้เฉย เอ้ย ฮัลโหล องุ่นมาเปล่าเอ้ย เหลือ400อย่างรวดเร็ว ดอกนี้ทุกคน mega win เอ้ย300โอเค700แล้วทุกคนกำไร500 โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม